สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บูธ เอ็ม จี นะครับ จะพามาดูรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ MG4 Electric นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ MG สี่ นะครับ สวยงามมากนะครับ เช่นบูธเขาบอกว่าเริ่มต้น แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูไฟหน้าครับ เนี่ยครับ สวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้ไฟ Daytime Running Light นะครับ อันนี้ไฟหน้า ข้างในเป็นไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ Daytime Running Light นะครับ อีกไฟหนึ่งตอนกลางวันนะครับ นี่ครับ มีไฟเลี้ยว กระจกมองข้างให้ด้วย มีมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แล้วก็มีกล้องที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ
เวลาขับไปไหนเนี่ยพวกช่างที่จะมองตาม
อันนี้ไฟท้ายนะครับ
คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่า
แอล อี ดี สวยงามมากนะครับสำหรับไฟท้าย มาดูสเปคกันก่อนนะครับคร่าวๆ โอเค นะครับ ถ้าปิดลงมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับไฟเนี่ยครับ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับไฟไฟท้ายนะครับ MG สี่ อันนี้สเปคเขาบอกว่า ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ นะครับ แบตลิเธียมไอออนนะครับ หลายอย่างนะครับ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่ง นะครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี สี่ จะเป็นอย่างนี้ครับ รถไฟฟ้า เดี๋ยวพาไปดูในห้องโดยสารนะครับ สเปคของล้อก็ เอ่อ ขอบเท่าไหร่นะ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ของล้อครับ มาดูฝั่งผู้โดยสารก็จะ โอเค กว้างขวางใช้ได้นะครับ มีที่ชาร์จมือถือให้หนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ เนี่ยครับ ที่ชาร์จมือถือให้หนึ่งจุดด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีจอให้สองจอนะครับ ไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ โอเค ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุดยอดรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ